เปิดภาพล่าสุดลิลลี่หลังเข้ามหาวิทยาลัย เป็นสาวแล้ว จำแทบไม่ได้ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดของลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ หลังเข้ามหาวิทยาลัย เป็นสาวแล้ว จำแทบไม่ได้ หากว่าเอ่ยชื่อคงไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับนักร้องลูกทุ่งสองพี่น้องที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ โดยมีเพลงที่สร้างชื่อเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ซึ่งเรียกได้ว่าเพลงเดียวแต่มียอดวิวถล่มทลาย จนทำให้ทั้งคู่เป็นที่รู้จักในวงการเพลงลูกทุ่งในปัจจุบันและในเวลาต่อมาพี่สาวคนสวยอย่างเจนนี่นั้นก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าอีกความภาคภูมิใจของบ้านได้หมดถ้าสดชื่น ถึงจะทำงานไปเรียนไป อย่างน้อยตอนนี้ส่งเด็กๆขึ้นปีหนึ่งระดับมหาวิทยาลัยแล้ว ดีใจกับน้องๆทั้งสามนะ ตั้งใจเรียนนะทุกคน รอมอบดอกไม้วันรับปริญญานะ ขณะที่เจ้าตัวเองก็ได้โพสต์ข้อความว่าน้องปีหนึ่งแล้วครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ หลังเข้ามหาวิทยาลัย เป็นสาวแล้ว จำแทบไม่ได้ โดยงานนี้นั้นเธอได้โพสต์ข้อความระบุว่า พอจะมีสัก ยี่สิบบาทไหมจ๊ะ พอดียังไม่จ่ายค่าเทอมเลยจ้า